กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้ว เกมนี้มีชื่อว่า Sniper ภาคสองนะครับ หรือว่าเป็นเกมแบบซีซั่นสองก็ สำหรับสเปคเกมที่ต้องการนะครับ เป็น Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เจ็ด แล้วก็ Windows Service Pack นะครับ ล่าสุดนะครับ หน่วยหน่วยประมวลผลอยู่ที่ Intel Core Duo สอง ที่ สอง GHz เอ ดี เอ็ม หกสิบสี่ เอ็กซ์ สอง สอง GHz หรือว่าหรือดีกว่าก็ได้นะครับสำหรับ RAM อยู่ที่ สอง กิก ครับ ฮาร์ดดิสก์ที่ต้องการอยู่ที่ เก้า กิก ครับ การ์ด NVIDIA แปดพันแปดร้อย จี ที กับ RAM ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์หรือดีกว่านะครับ DirectX อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ ซี นะครับ เสียง DirectX การ์ดเสียงที่รองรับนะครับ ก็ภาพเกมก็โอเคเลยครับสำหรับถ้าปรับแบบ High นะครับ หรือว่าปรับแบบ Ultra ถ้าแต่ ระดับนี้ Very High นะครับ ไม่ไม่น่ามี Ultra เดี๋ยวผมลองดูวิดีโอ Simple นะครับ อ่าดูครับ นี่ครับนี่ครับ ดู Sniper อ่า ไหนไหนลองรีดูแนวเยอะ นี่ครับไอ้จุดแดงๆน่าจะเป็นศัตรูนะ อ่าเราลอง ดูตอนแอบฆ่าครับ ก็ โอเคนะ มีว่ายน้ำมีเก็บอาวุธ มีต่างๆสำหรับตัวเกมอยู่ที่ แปดจุดห้า จิกะไบต์นะครับ แปดจุดห้า จิกนะครับ วิธีดาวน์โหลดก็คลิกตรงนี้ครับ ก็ดาวน์โหลดต่างๆก็สอนหมดเลย แล้วก็ password ก็นี้นะครับ ใช้ได้สามตัวเหมือนเดิม ก็ โหลดมาห้า part โหลดเสร็จนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์โดยใช้ password สามตัวนี้นะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดก็อยู่นี้ครับ ก็เดี๋ยวผมลองคลิกดาวน์โหลดดูให้นะครับ รอครับรอรอ อ่ารอห้าวิครับ รอห้าวิตรงนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ครับ กดข้ามครับ เด้งมานี้ครับ รอห้าวิเหมือนเดิมครับ อ่าห้าสี่สองหนึ่งศูนย์ครับ กดข้ามครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดอัน part หนึ่งมานะครับ ให้เราตั้งนะครับว่ามันเป็น part หนึ่ง part สอง part สามนะครับ อย่าหลงกันนะครับ ถ้ามันถ้ามันมีหลาย part เพราะเวลาแตกไฟล์มันจะสับสนนะครับ รอครับ รอรอสักครู่ครับ รอครับ รอครับ รอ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  รอรอฉันรอเธออยู่ มันไม่มาสักทีสัก ก็มันก็จะเด้งมาเหมือนแต่ก่อนนะครับ ให้เราทำการแต่ง เรียกว่าไงล่ะ ทำการแต่งชื่อไฟล์ก็ต่างๆก็ว่าไปนะครับ มันว่าเป็นหาอะไรสอบถามได้ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากกด subscribe ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ